สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้พามาย่างตลาดนัดเนาะจ้ะ ตลาดนัดโซสเปรย์แต่ว่าฝนเพิ่นอันก็คือสิตกนิดๆนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาย่างตลาดนำเด้อค่ะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นไปแล้วพู้นเพิ่นบ่รอแล้ว อือฮึ ส้ม
Quite a few in there, love. Look.
How much?
Two pound.
Yeah, I have one of those.
Which one you want?
What is it? Yeah, two pound. I take this one then. Yeah, take this one. You want any strawberry? Three for two pound. What is it? What?
Walnut.
Walnut. Two for one pound. ผักผักก็มี ว่าตรงนี้มีกระเจี๊ยบจ้ะพี่น้องสิเอาถ้วยนี่ล่ะจ้ะ ปอนด์ห้าสิบเนาะค่ะต่อถ้วย ก็สิเอาถ้วยหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ถั่วถุงละ สองปอนด์ว่าซั่น ผักอันนี้ก็อันนี้ก็สอง สองกรัมก็สองปอนด์ก็ตกกรัมละปอนด์จ้ะพี่น้องจ้ะ บักเอ๋อจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ของฟาร์มสดๆจากฟาร์มเพิ่นว่า ออร์แกนิกจ้ะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นเปตประเภทถั่วต่างๆล่ะค่ะพี่น้องถั่วที่เพิ่นอัดถุงไว้เนาะค่ะเนาะ มีหลากหลายจ้ะให้เลือก นี่ก็เป็นขนมจ้ะพี่น้องจ้ะ ขนมหวานจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่นย่างไปแล้วคันเห็นขนมหวานบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง มักหลายจ้ะ Candy ขนมหวานๆมักกินหลายพ่อใหญ่ You want anything? ตรงนี้ก็เป็นดอกไม้ปลอมจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไว้ตกแต่งเนาะค่ะเนาะช่วงคริสต์มาส ใครอยากได้หยังก็มาเลือกเอาจ้ะอยู่ตลาด My hand. <laughs> Fancy hat สิบห้าปอนด์นะพี่น้อง อันหมวกใบ ยี่สิบปอนด์จ้ะพี่น้องป๊าดโถ มีของตลาดนัดเด้อนี่ ฝนตกหาหม้องหลบฝนจ้ะพี่น้อง ก็เลยพาพ่อใหญ่เข้ามานั่งกินชาอยู่ในนี้มานั่ง หลบฝนฝนตกแหมพี่น้องย้านเข้าเปียกบ่ทัน มานั่งหลบฝนก็อ่ะกินอิหยังจักหน่อยหนึ่ง กินแล้วก็สิพากันเมือบ้านดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกแล้วเนาะเดินบ่สะดวกแล้วจ้ะ กินแล้วก็สิพากันเมือบ้านล่ะพี่น้องจ้ะ แล้วนี่ก็สิออกไปหารถเมล์ก็สิเมือบ้านกันล่ะ อ่ะเสร็จแล้วรอรถเมล์มาแล้วพี่น้องจ้าไปขึ้นรถกลับบ้านก่อนเด้อจ้าไปแล้วจ้ะไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีค่ะ